ก็รู้สึกเสียใจครับ เสียใจในที่ เด็กเคยได้อยู่ร่วมสโมสรของหมูป่าอะคาเดมี่ของผมเนาะ เพราะในนามผมก็เป็น ผู้บริหารคนหนึ่งนะครับ แต่เริ่มแรกนะครับ พร้อมกับโกหลงนะครับ ก็เลย มีความที่ ช็อกมานิดนึงนะครับ ในจังหวะนั้น ตอนนั้นเราประชุมอยู่นะครับ ประชุมอยู่แล้วก็ได้ทราบข่าวนะครับ ในหน้า Facebook ก็เลยโทรหาโค้ชลบนะครับ บางครั้ง ชีวิตเด็กนะครับเนาะ มันต้องได้มากกว่านี้นะครับ มันต้องมีอนาคตที่มากกว่านี้ หลังจากที่ได้ประสบภัยไปแล้วนะครับ แต่มาคิด กลับกันอีกที สาเหตุของน้อง ผมก็ ยังติดใจอยู่นะครับ ก็ เป็นความรู้สึกของผู้บริหารนะครับทีมหมูป่านะครับ ที่ยังอาลัยอาวรณ์เด็กๆที่ได้เห็น เด็กมีอนาคต หลังจากที่ประสบภัยไปแล้วนะครับ ก็มีอนาคตที่ดีนะครับ มีการหยิบยื่นมาจากองค์กรต่างๆนะครับ จากห่วงเวลาที่ผ่านมา 3-4 ปีมานี้ก็ผมก็ ไม่ได้ติดต่อนะครับ ไม่ได้ติดต่อกับทีมน้องๆเลยตั้งแต่ 13 คนนะครับ ผมก็ดูห่างๆนะครับ ดูห่างๆในความเป็นอยู่ก็ดีนะ ในเรื่องอนาคตของเด็กทั้งหมดก็ดีนะครับ ก็ยังสนับสนุนในเรื่องของ ยังไงครับ เขาเรียกว่าในเรื่องของการให้กำลังใจนะครับ ในเรื่องของการแนะแนว ในสิ่งที่ดีในการเป็น กีฬาที่ดี สำหรับเด็ก ที่ต้องการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ ก็ อยากให้ หน่วยงานของทางภาครัฐนะครับ หน่วยงานที่โดยตรงนะครับ ได้ดู ความเป็นธรรมนะครับ ในการเสียชีวิต ของน้องดอมนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร เรื่องอะไรนะครับ ให้ตีแผ่ ให้ แฟนคลับ หรือว่าให้ทางครอบครัว ทางเพื่อนๆน้องดอม หรือว่าทางผู้บริหาร หมูป่า ที่เคยได้อยู่คุกกินกับน้องๆมานะครับ ก็มีอะไรมากนะครับ ก็รู้สึกเศร้านะครับ รู้สึกเศร้าในเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
ครับก่อนหน้า
ก็เต็มร้อยครับตั้งแต่เด็กนะครับเด็กคนนี้รู้สึกร่างกายนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ จะฟิตตลอด แล้วเราก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับอายุ13 ปีเนาะ ได้แชมป์ของเชียงรายนะครับ ก็ผมไปมองรูปเก่าๆตอนได้แชมป์ที่มากินเลี้ยงที่ร้านอาหารผมนะ ผมก็รู้สึก จุกหน้าอกเหมือนกันนะครับ
เสื้อสีแดงๆอะไร
ใช่เรา
อันนี้แข่งที่ไหนเนี่ย
แข่งเชียงรายเขาเนี่ยครับ
อืม
ครบ ชุดแรก
อันนี้ได้รางวัล
ที่ได้แชมป์
รางวัลอย่างไร
ชนะเลิศครับอันดับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้วยตัวนี้คงอยู่ที่โกหลงครับ
อืม
รุ่นน้องดอม นะครับ
อันนี้ไปแข่งที่ไหนฮะ
ของ Thailand Championship ครับ 2018 ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ไปแข่งทั้ง13คนเลยนะ
ครับแข่งทั้งหมดครับครับ
12 เนาะ 13
U12
ครับแล้วมีอะไรฮะมี
ก็นี่ถ้วยต่างๆที่น้องๆได้ทำได้แชมป์มาเก็บไว้ครับผมก็เลย ตั้งแต่ปิดสโมสรนะครับเนาะ
ครับ
หยุดสโมสรชั่วคราวก็ ผมทั้งผมโกหลงก็ได้เอามาเก็บไว้ที่ออฟฟิศผม
อันนั้นเสื้ออะไรฮะนะครับ
อันนี้
ของไทยหลวงดี
กล้องไอจีแต่กล้อง 7D อ่ะ4ตัวนะ แบตเตอรี่
เดี๋ยวนะ ขณะนี้นักข่าวมาตัวไทยอยู่แล้วออก